วันนี้ป้าจันกับลุงชำนาญมาจากเชียงใหม่จะมาทำกล้วยทอดสูตรพิเศษนะคะ ทิ้งไว้นานแค่ไหนก็กรอบป้าจันเขาจะทอดแจกยายๆจ้ะวันนี้
โอเค แหงเด้อ
สาธุ อันนี้เป็นแป้งที่ป้าจันผสมมาแล้วมีแป้งข้าวเจ้า ผงฟูถั่วลิสงป่นน้ำตาลทราย แล้วก็งาขาวนะคะ แล้วถ้าใครมีมะพร้าวขูดขาวผสมลงไปแต่ที่นี่เราหาไม่ได้นะคะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำปูนใสนะคะ เราต้องกะเอาว่าข้นเหลวนะคะ ความข้นความเหลวมันแค่ไหนนะคะ คนเข้าไปให้มันเนื้อเนียนเลยนะคะ คนเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนื้อประมาณนี้จะใช้น้ำเยอะเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ ปาดกล้วยดีกว่า 3 ชิ้นค่ะ ลูกหนึ่งต่อ 3 ชิ้นนะคะ ถ้าใหญ่มากก็ 4 กล้วยสุกประมาณนี้นะคะ ไม่ดิบแล้วก็ไม่สุกมากนะคะ ตอนนี้กำลังจะทอด test มันจะต้องร้อนนะคะ เราจะต้องน้ำมันร้อนมาก
เออมันกินกัน
ฟังเสียง
มากำลังสารครับ
ห้าง มันเหลืองประมาณนี้ก็เอาขึ้นใช่ไหม โอเค ทำเลี้ยงใหญ่ๆจ้ะ สวยงามกล้วยทอด ตอนนี้กำลังจะไปแจก ยังไอ้
แกกล้วยทอดยาย
กล้วยทอดยายไป นี่ อาจารย์ออกมาแน่ให้นางแน่ สิไปแจกยายอ่อนยาย
จ้า
ไรยายน้อย
ขอบคุณมากมายนะ
จ้าร้อนนิดนึงเพราะมันเพิ่งเสร็จใหม่ๆ เอาเลยจ้ายายเอาเลยเสี่ยวเท่าไหร่
ขอบคุณนะ พอแล้วจ้า ขอบคุณมากมากนะ
โอเค ยาย
ขอบคุณมากมาก
อาจารย์มาอายิบเอา อ่ะมานะหยิบให้ปะ
ยิบข้างไหนก็เห็นหู
ไม่เห็นพุงตียาย
จ้า
ใช้มือหน่อยนะ
เป็นแต่แซ่บให้
ฟังเสียงโลดกวับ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 
ฟังเสียงรถ
อ่ะหลายคน
ค่ะขอบคุณมากมากนะอยู่ดีมีแฮงเด้
โอเค สาธุ
อ
กินแซ่บๆเอาอีกเอา
สุขภาพแข็ง
เฮ็ดเองซั่นบ่
อีก
ผสมแป้งเอง
แมน
ว้าคักเลย
เปิดตัวคักมันออกมาเป็นกล้วยทอดวาสนาเอาอีกไว้มันหลาย
เอาละส่ำนี้แหละ
หลายคนเว้ยยายไรผู้เดียวเนาะมาค่ะ
ทอดติดมาก
ค่ะ ให้หมดเลยเป็นคนสุดท้ายให้ผัวหล่อ
ค่ะค่ะค่ะ จ้า
ให้ผัวหล่อนะคนสุดท้ายเอ้าแต่ทำไมลงมาทำเป็นอุจุอาจารย์
จ้าจ้าจ้า
ดูอุตส่าห์ให้ได้ผัวหล่อโอ้ยลงมาคือเป็นอุจุอาจารย์โอ้ย
ป้าดอยู่ดีมีแฮงให้ได้คลิปเลยในปังปังนะรวยรวยปังปังกดไลค์กดแชร์ให้อยู่เด้อ
สาธุ
FC เด้อ